เปิดตัวแล้วครับกับ Xiaomi 13 Ultra มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดตัวท็อปที่สุดของค่าย Xiaomi ส่วนจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream m o l y Up Let's go เพิ่งเปิดตัวมาหมาดๆนะครับกับเจ้าตัว Xiaomi 13 Ultra นะครับก็จะเป็นตัวท็อปสุดของค่าย Xiaomi นะครับหลังจากที่เจ้าตัว Xiaomi สิบสาม Series เปิดตัวออกมานะครับซึ่งทางเราเนี่ยก็ได้รีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเจ้าตัว Xiaomi สิบสาม กับ สิบสาม Pro นั่นเองนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นตัว Ultra นะเพิ่งเปิดตัวหมดหมาดเลยนะครับก่อนอื่นเลยไปดูในเรื่องของการดีไซน์กันก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัว Xiaomi 13 Ultra ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับการดีไซน์แบบใหม่ครับที่แตกต่างจากเจ้าตัว Xiaomi สิบสาม Series อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับจะมีการดีไซน์ให้มีความเรียบหรูนะครับฐานหรือว่าโมดูลกล้องหลังเนี่ยก็จะไม่เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมแล้วนะครับรอบนี้จะมาเป็นรูปแบบของวงกลมนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นขอบสีทองอีกด้วยนะครับส่วนวัสดุฝาหลังเนี่ยเลือกใช้เป็นหนังเทียมนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าสวยงามแล้วก็ดู luxury มากๆนะครับแตกต่างจากเดิมด้านหลังเนี่ยมีการดีไซน์คล้ายๆกับกล้อง DSLR มากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับเจ้าตัว Xiaomi 13 Ultra นะส่วนเรื่องของสีฝาหลังครับมีให้เลือกทั้งหมดสามสีด้วยกันครับจะมีสีดำสีขาวแล้วก็สี Olive Green นะครับซึ่งสี Olive Green ก็จะเป็นสีที่เป็น Original ของเขานะครับเป็น Signature นั่นเองนะส่วนการดีไซน์ด้านหน้าจอนะครับก็จะคล้ายๆเดิมนะครับก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display กันมาตำแหน่งกล้องหน้าจะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นจอแบบโค้งนะครับโค้งลงไปประมาณ สองจุดห้า ดี นะครับไม่ถึงแบบ สาม ดี นะครับแต่ว่า สองจุดห้า ดี เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ทำให้จอลั่นจนเกินไปนะส่วนตัวผมชอบนั่นเองนะครับมาดูสเปคภายในกันบ้างดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสาม นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น สอง เค plus หรือ ดับเบิลยู คิว เอช ดี plus นะครับแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น แอล ที พี โอ สาม AMOLED เลยนะครับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับขอบเขตของสีได้ที่ หนึ่งพัน ล้านสีนะครับรองรับ Dolby Vision เอช ดี อาร์ เท็น plus และที่สำคัญเลยตัวนี้สามารถเปิดความสว่างหน้าจอได้สูงสุดถึง สองพันหกร้อย nits ครับผมโอ้โหนี่ก็เป็นตัวที่น่าจะเปิดความสว่างหน้าจอในด้านของตัวเลขนะครับได้เยอะที่สุดในโลกแล้วนะครับในปัจจุบันก็แซง Oppo ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โห สองพันหกร้อย นะครับ nits เลยสว่างมากและตัวนี้เนี่ยยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass Victus อีกด้วยนะครับคือในด้านของหน้าจอเนี่ยจะหนักจะเต็มนะครับสมกับเป็น double เรือธง <laughs> ส่วนเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนะตัวนี้ยังคงมีมาให้นะครับรองรับมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด นะครับกันน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตรเป็นเวลา สามสิบ นาทีด้วยกันนะครับก็ยังคงรักษามาตรฐานเดิมนั่นเองส่วนระบบรักษาความปลอดภัยก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับแล้วก็ระบบจดจำใบหน้าในด้านของตัวเครื่องนะครับเห็นตัวเครื่องแบบนี้แล้วน้ำหนักไม่ได้เยอะมากนะครับแต่จริงๆก็แอบเยอะอยู่นะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมนะครับก็กลางๆนะครับแต่ต้องยอมรับนะว่ามือถือมันค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ หกจุดเจ็ดสาม นิ้วนะครับน้ำหนักก็ต้องตามมาด้วยนั่นเองนะครับในด้านของการทำงานเนี่ยจะรันมาด้วยกับ Android สิบสาม นะครับครอบมาด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสี่ นะครับหรือว่า MIUI นั่นเองชิปเซ็ตยังคงเลือกใช้เป็นตัวเดิมนะครับ Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวท็อปสุดของฝั่ง Android จี พี ยู เนี่ยก็เลือกใช้เป็น Adreno เจ็ด สี่สิบ นะครับ แรมนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ นะครับ ส่วน ROM เนี่ยตัวนี้เลือกใช้เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนั่นเอง เรื่องของสเปคเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือมันเป็นเรือธงอยู่แล้วนะครับ ยังไงมันแรงอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของกล้องนั่นเอง รอบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ เลนส์บวกอีก หนึ่ง เลนส์ที่ผมแถมเป็น ห้า เลนส์เลยแล้วกันนะครับ ตัว main หลักนะครับก็จะให้มาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ด้วยนะ จริงๆมันไม่ใช่ ห้าสิบ ล้านธรรมดานะครับ เป็น ห้าสิบจุดสาม ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบ ล้านสามแสนพิกเซลนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีจุดสามไว้ทำไมเหมือนกันนะครับ ส่วนเลนส์อื่นๆนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเลนส์ Ultra Wide นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้นะ จะมีเลนส์ telephoto นะครับ ตัวนี้ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถซูมแบบไม่เสียความละเอียดได้ที่ สามจุดสอง เท่านะครับ ส่วนเลนส์อีกเลนส์หนึ่งก็จะเป็นเลนส์ periscope นะครับ ตัวนี้เนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกัน มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ด้วยนะครับ ซูมแบบไม่เสียความละเอียด ห้า เท่านะครับ และอีกเลนส์หนึ่งเนี่ยแถมนิดนึงแล้วกันนะครับ เป็นแบบ ทรี เอส ทรี ดี นะครับ หรือว่า Depth Sensor อีก หนึ่ง เลนส์นะครับ ซึ่งความพิเศษของแต่ละเลนส์ของเขากล้องหลังเนี่ยบอกได้เลยว่าสุดมากนะครับ แต่ละเลนส์เนี่ยจะประกอบไปด้วย Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ทั้งนั้นนะครับ ตัว main หลักจะเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า นะครับ ส่วนเลนส์ Ultra Wide Telephoto แล้วก็ Periscope เนี่ยเลือกใช้เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด เหมือนกันหมดเลยนะครับ ผมจะมีกันสั่นทุกเลนส์ยกเว้นเลนส์ Ultra Wide นั่นเองนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ แปด เค แบบ เอช ดี อาร์ นะครับ ยี่สิบสี่ เฟรมนั่นเองบอกได้เลยว่าสุดมาก และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายภาพแบบ สิบสี่ บิต Ultra RAW ได้อีกด้วย โอ้โห นี่กล้อง mirrorless บางตัวยังไม่สามารถถ่ายได้เลยนะครับ สิบสี่ บิตนะครับ จริงๆ ก่อนหน้านี้ก็จะมีตัวที่สามารถถ่ายเป็น สิบสอง บิตได้นะครับ เป็นไฟล์ RAW แต่ว่ารอบนี้มาเป็น สิบสี่ บิตเลยนะครับ ผมเป็นไฟล์ RAW ด้วยนะครับ แต่เขาเรียกว่าเป็น Ultra RAW นะ สามารถไปปรับแต่งในงาน Photoshop หรือว่า Lightroom ได้หมดเลยนะครับ อัน Adobe ต่างๆนะครับสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายภาพจ๋าๆนะครับ ส่วนในงานวิดีโอนะครับ อย่างที่บอกไปสามารถถ่ายเป็น แปด เค ได้ก็จริง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้เป็นแบบ สิบ บิต Log ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งคุณภาพวิดีโอเนี่ยระดับภาพยนตร์นะครับ บอกได้เลยว่าสุดจริง ส่วนการถ่ายกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ เรื่องของลำโพงก็จะเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับ ยังมีมาให้นะ แล้วก็พอร์ตเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็คหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Wi-Fi รองรับเป็นเวอร์ชัน หก อี นะครับ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์นะครับ โดยตัวนี้เขาเคลมมาว่าจาก ศูนย์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาชาร์จที่ สามสิบห้า นาทีเท่านั้น Wireless Charge นะครับ สามารถรองรับได้ที่ ห้าสิบ วัตต์นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจาก ศูนย์ ถึง ร้อย Wireless Charge นะ ได้ที่ สี่สิบเก้า นาทีนะครับ ในเวลาชาร์จนั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่าเร็วอยู่นะครับสำหรับเรือธงทั่วๆไปนะครับ คือตัวนี้เนี่ยจริงๆมันจะมีการประกอบนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นเคสโมดูลพิเศษนะครับ ประกอบส่วนเสริม grip นะครับ ที่ท้ายเคสทำให้สามารถจับได้ถนัดมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนกับว่าเราเนี่ยถือกล้องจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Xiaomi 13 Ultra ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้แถมนะครับ ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยยังสามารถใส่ฟิลเตอร์ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งจะมีราคาอยู่ราวประมาณ สี่พัน บาทนะครับ มันก็จะเป็นชุดที่เป็น grip เอาไว้แบบว่าประกอบมือถือให้เราเนี่ย ถ่ายเหมือนกับกล้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพแต่อยากได้มือถืออะไรประมาณนั้นนะครับนี่แทบจะไม่ใช่มือถือแล้วนะครับแทบจะเป็นกล้องตัวหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับอ่ะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนด้วยนะครับลืมบอกไปนะก็จะเป็นแบบ Loop Liquid Cooler นะครับก็สามารถลดความร้อนได้ดีกว่า Vapor Liquid ได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาเคลมมาว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสามารถแบบว่าลดความร้อนได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่แล้วจะเห็นปัญหานี้ในการถ่ายวิดีโอนะเวลาเราถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมไปนานๆเนี่ยมันจะร้อนมากๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาบอกว่าสามารถถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้แบบยาวๆนะครับก็ต้องมาลองดูกันนะฮะโดยตัวนี้นะครับเปิดตัวในฝั่งของประเทศจีนนะครับซึ่งรอบนี้นะครับเขาบอกเลยว่าจะทำการตลาดแบบ global แน่นอนนะครับแต่ว่าราคาเปิดที่จีนมาเนี่ยน่ารักมากๆนะครับโดยราคาเริ่มต้นนะครับเป็นความจุที่ แรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก นะครับราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนอีกความจุหนึ่งนะครับจริงๆมี สาม ความจุนะอีกความจุหนึ่งครับจะเป็น แรม สิบหก กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง ราคาจะอยู่ราวประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็รุ่นท็อปสุดจะเป็น แรม สิบหก Storage เป็นหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนั่นเองซึ่งราคานี้เปิดในจีนมาเข้าไทยก็อาจจะมีเพิ่มนิดหน่อยนะครับแต่บอกได้เลยว่าเข้าไทยแน่นอนเพราะว่าเขาจะทำการตลาดแบบ global นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับอาจจะเป็นเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะครับถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากรีวิวเหมือนกันนะอยากถ่ายภาพแบบว่า สิบสี่ บิตอะอยากลองดูว่ามันเป็นยังไงแล้วก็อยากจะวัดให้ดูว่าถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเนี่ยได้นานแค่ไหนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Xiaomi 13 Ultra คุณผู้ชมคิดเห็นไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเวอร์วังอลังการไปหน่อยนะครับแต่ว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพชอบเล่นกล้องหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามันสามารถไปต่อยอดได้นั่นเองนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆให้พวกเราด้วยนั่นเองนะครับฝากไปติดตามช่องทางอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok ได้เช่นกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream วันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนบ๊ายบาย